สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเซฟ Word นะครับนะหรือไฟล์เอกสาร Word นะครับไปเป็นไฟล์ PDF นะครับ เฉพาะหน้าทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมีไฟล์นะครับ ไฟล์เอกสาร Word อยู่นะครับตัวหนึ่งนะครับ เวลาเซฟเนี่ยผมต้องการที่จะเซฟไฟล์ PDF นะครับเซฟไฟล์ Word ตัวนี้นะครับไปเป็น PDF นะครับ โดยเซฟเฉพาะหน้านะครับ ไม่เซฟเอาทั้งไฟล์นะครับทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำนะครับก่อนอื่นก็ให้ท่านไปคลิกตรงเมนูไฟล์นะครับไฟล์ แล้วก็ไปเลือกบันทึกเป็นนะครับเราจะทำการบันทึกไฟล์ตัวนี้นะครับเป็นไฟล์ PDF นะครับ ผมจะเซฟ ไปไว้บนเดสก์ท็อปนะครับนะ พี ซี เครื่องนี้นะครับ นะแล้วก็เลือกตำแหน่งไฟล์ที่เราต้องการจะเซฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านเลื่อนมานะครับตรงนี้นะครับมันจะมีบันทึกเป็นชนิดนะครับ ก็คือ ต้องการจะบันทึกเอกสารนี้เป็นชนิดไหนนะครับให้ท่านคลิกเลือกนะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับให้เลือกเป็น ไฟล์ประเภท PDF นะครับไฟล์ PDF เสร็จแล้วก็ให้ท่านนะครับไปคลิกตัวเลือกนะครับตัวเลือก คลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมีช่วงให้เราเลือกนะครับว่าต้องการ พิมพ์หน้าไหนนะครับหน้าทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราไม่ติ๊กตัวนี้นะครับมันก็จะพิมพ์ เป็น PDF ทั้งไฟล์นะครับ หรือจะ คลิก หน้าปัจจุบันก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็นหน้าเช่นผมต้องการที่จะพิมพ์ เป็น PDF เฉพาะหน้าสามอย่างเงี้ยนะครับก็คลิกตัวนี้นะครับ ก็เลือก สามถึงสามอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็พิมพ์หน้าเดียวนะครับนะ พิมพ์เฉพาะหน้าที่สามนะครับ แต่หากจะพิมพ์สองหน้าเช่นผมจะจะพิมพ์หน้าหน้าสามกับหน้าสี่ด้วยก็ตัวนี้ก็เป็นสามตัวนี้ก็เป็น สี่นะครับสี่ ตัวอื่นก็ไม่ต้องไปเซตอะไรนะครับนะเซตอะไรเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็คลิกบันทึกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรมเปิดไฟล์ PDF ของผมก็จะเปิดออกมานะครับก็จะสังเกตว่ามันจะมาเฉพาะหน้าที่เป็นหน้าสามกับหน้าสี่ที่ผม กำหนดไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ เซฟ Word เป็น PDF นะครับ เฉพาะหน้านะครับทำยังไงนะครับ เฉพาะบางหน้าที่เราสนใจทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ